ก็ตอนนี้เนี่ยทางกรุงเทพมหานครนะคะก็หลังจากที่เกิดเหตุ สะเทือนใจนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็หลายฝ่ายก็เข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องของไอ้สัญญาณ จราจรเรื่องทางม้าลายให้มันชัดเจนมากขึ้นเนี่ยอย่างที่
ครับ
ตรงทางด่วนเพลินจิตอะที่เคยมาเล่าให้ฟังอะ
วันเดียว
คืนเดียวเท่านั้นเองพอข่าวออกมาในโซเชียลเนี่ยและตำรวจบอกว่าโอ๊ยนู่นไปขอ
อ๋อ
ทางด่วนนู่น
อ่า
ผมก็อาศัยเขาเหมือนกันปรากฏว่าคืนเดียวเท่านั้นเองค่ะเจ้าหน้าที่มาทาสีให้
อืม
ทางม้าลายเกิดขึ้นทันที
นี่ถ้าไม่มี คุณคนนั้นโพสต์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วไม่เป็นข่าวเนี่ย
ไม่มีทางค่ะ
มันก็ยังจะจืดจางกันต่อไป
เนี่ยมันก็จะเลือนลางอย่างเงี้ยแทบจะมองไม่เห็นเลยจนกระทั่ง ไปทวงถามตำรวจว่าอยากได้ทางม้าลายกลับคืนมาทำยังไงดีแล้วตำรวจบอกว่า <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้
แต่จริงๆเนี่ยผมอยากทราบชื่อพี่คนนี้จังเลยนะที่เดินข้ามแล้วเข้าไปหาตำรวจเนี่ยชื่ออะไรรู้ไหม
นั่นแหละ ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วทำป้ายไง
ค่ะ
ทางม้าลายสมชายอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
<laughs> เป็นผู้ทำให้เกิดทางม้าลายตรงนี้ได้
แต่มันก็แบบเศร้านะมันน่าเศร้าเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักการจราจรและขนส่งนะคะตอนนี้ก็ได้มีการไปสำรวจนะคะว่ามีจุดไหนที่ไฟมันเสียบ้างทางม้าลายมองเห็นไม่ชัดบ้างเนี่ยนะคะก็ได้มีการติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบเตือนทางม้าลายแล้วก็สัญญาณไฟจราจรทางข้ามชนิดปุ่มกดนะคะ
เมื่อมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างเลยนะ อืม อืม
เพื่อที่จะให้มันนับถอยหลังแล้วก็รถจะได้หยุดแล้วคนจะได้ข้ามถนนได้นะคะจะได้เพิ่มความปลอดภัยซึ่งที่ผ่านมาได้มีการติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบเตือนทางข้ามไปแล้วทั้งหมด 896 จุดด้วยกันนะคะแล้วก็ดำเนินการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรชนิดปุ่มกดไปแล้ว 240 แห่งด้วยกันนะคะซึ่งในปี 65 ก็มีแผนที่จะทำอีกหลายจุดเลยทีเดียวค่ะรวมๆแล้วก็ประมาณสัก100 กว่าแห่งด้วยกันนะคะรวมถึงจะมีการใช้ระบบกล้อง CCTV บริเวณทางแยกและทางข้ามโดยจะประสานกับสน.ในท้องที่นะคะเพื่อที่จะได้มีการควบคุมดูแลตรงนี้ต่อไปแล้วก็รวมถึงตอนนี้เนี่ยพอมีโครงการ ถ่ายรูปอ่ะ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะทำให้คนตระหนักถึงเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น
คือไอ้เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือไอ้สิ่งอำนวยความสะดวกในการ ให้สัญญาณต่างๆเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ทำมาเรื่อยๆนะอาจจะทำตามงบประมาณที่ได้รับในแต่ละปีตรงนี้ก่อนตรงนี้หลัง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะพอมีข่าวนี้ก็อาจจะมีการเร่งสปีดให้มัน
กระตือรือร้นกันนิดนึง
มากขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญก็คือต้องเน้นย้ำเรื่องของวินัยจราจรเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่
ทุกวันนี้เนี่ยเอาจริงๆก็ยังเห็นอยู่ประเภทแบบ อย่างเราขับรถมาตอนตี 5เนี่ยนะ
อืม
ก็จะมีรถประเภทแบบว่ารีบ
อืม
รีบไม่รู้ที่บ้านเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ
อืมอืม
ไฟแดงอยู่เลย
อืม
แล้วคิดว่ามันเช้าๆไม่มีรถยังไง
อืม
ก็จะผ่าไฟแดงกันอย่างเงี้ย
ตลอดตลอดโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงกันตลอด
ผมก็ตะโกนเลยบอกรีบทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อคืน
ตอนตะโกนนี่เปิดหน้าต่างไหมคะอ๋อ
ปิดหน้าต่างกลัวหนวกหูรถข้างๆ
แต่อีกส่วนหนึ่งอันนี้คือมันก็มีประเด็นของคนขับรถที่เขาก็รู้สึกว่าลำบากใจเพราะว่าบางทีนะ คืออย่างกรณีคุณตำรวจคนนั้นที่เจอ
ฮะ
คือมันติดตรงแยกพอไฟเขียวรถจะไปแล้วคนก็แบบกระทันหัน
อ่าอ่า ครับ
คนก็กระทันหันแบบเดินมาตรงทางม้าลายเนี่ย
ซึ่งอันนี้มันต้องทั้งสองส่วนนะ
ต้องสองส่วน
ทั้งคนขับรถทั้งผู้ใช้ถนนด้วยจะไปว่าคนขับรถที่เขาเคารพกฎจราจรก็ส่วนใหญ่ก็เคารพแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคนข้ามถนนที่ไม่เคารพกฎจราจรถามว่ามีไหม
ค่ะ ค่ะมี
มีคือนึกจะข้ามก็ข้าม
นะคะก็ต้อง
นะก็ช่วยกัน
ช่วยกันจริงๆทั้งสองฝ่ายนะคะ